อสังหาปี หกสี่ จะเป็นเช่นไร เชิญฟังคลิปนี้ครับ สำหรับโกเด่นนะครับกับการวิเคราะห์ในส่วนของอสังหาของปี หกสี่ ในอนาคตนะครับก็จะมองว่าในส่วนของอสังหาที่เป็นแบบแนวแนวตั้งนะครับก็พวกกลุ่มตึกคอนโดต่างๆเนี่ย กระแสน่าจะลดต่ำลงนะครับก็จะมีในส่วนของบ้านแนวราบก็คือบ้านเดี่ยวเชิงออกในเชิงธรรมชาตินะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่กระทัดรัดนะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านเป็นเป็นชุมชนนะฮะที่อยู่แนวชานเมืองหน่อยเนี่ย โกเด่นมองว่า น่าจะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้า ในยุคอนาคตนะครับ แล้วก็ต้องดูในเรื่องของทำเลน้ำท่วมนะฮะในเรื่องของบรรยากาศสภาพอากาศนะครับเพราะว่ามันจะมีบทเรียนของ โรคระบาดโควิดนะฮะเรื่องของน้ำท่วม สุดท้ายนี้โกเด่นก็อยากจะฝากกับ Mini Factory at ทุ่งสงและโครงการต่างๆที่โกเด่นได้นำเสนอไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็ใครสนใจอยากจะ ติดต่อสอบถามกับโครงการหลายๆทำเลหลายๆโครงการนะครับก็ติดต่อสอบถามกับโกเด่นมาได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโครงการโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์นะครับสวัสดีครับ